จอยตายหง กูบอกเลยว่าสมัยนี้ต้องหากินแกงกับเพื่อน โดยเฉพาะเราไม่หน้าไม่ท้วนไม่ไหล ให้ลำบาก แล้วป้าออกไปแต่ละบาทแต่ละสตังค์ ว่างอีใดลบหมด ลำบาก ว่างอีใดลบมาจากบาทเออขามันรถนะรู้เต่าด้อยขารถขารามันก็แป้งบาท ไม่แป้งเปลือ ก็แล้วก็ต้องได้รบกับ อเมริกาก้อยเดี๋ยวนะคนยิงนี่ก็แล้ว ก้อยรบกับอเมริกาก็ทำตายรบกันเดี๋ยวแต่บ้านมันมันมากนี่ ก้อยคนยิงนี่อิรักเอออิรัก แหม่มยิง ของคุณนึกว่าเห็นเสียกี้ได้ลืมไปกูกันนี่ก็ เออแล้วไอ้ยะ จัด มันกับมันแป้งแต่แรกมันโซล่าลิตรเจ็ดบาท เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เจ็ดจุดห้าศูนย์ เจ็ดจุดหกเจ็ดพอเจ็ดกี่กันจุดให้แปดจุดเจ็ด แปดจุดศูนย์ศูนย์แปดจุดห้าศูนย์แปดจุดเก้าห้าแปดจุดเก้าเก้าแปดกี่กันจุดเดียวละแปดกี่กันจุดเออทีนี้ให้เก้าจุดแล้ว เก้าจุดห้าศูนย์เก้าจุดเจ็ดเจ็ดเก้าจุดเก้าเจ็ดเก้าจุดแปดห้าลงเรือเก้าจุดห้าศูนย์ขึ้นลบไปเก้าจุดเก้าเก้าปรามกี่กันจุดให้ทิพจุดลาว ขึ้นจนสิบสี่จุดห้าเจ็ดสิบสี่จุดห้าเจ็ด สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์สิบห้าจุดหนึ่งหก นี่กูตั้งใจว่าถ้าสิบห้ากี่กันจุดกุยจุดเอง จุดอะไรกูจุดปั๊ม มาตกมาเบิดจุดปั๊มก็มันกันได้ที่ร่าง รับรองเอาถ้ากูถ้าจุดถ้ากูจุดปั๊มกูไม่ติดร่างสักวันหนึ่ง ใจเลยเส้นเติบไม่ใช่เส้นเติบเลยกันจุดปั๊มกันตายอยู่วันนี้ ผมระเบิดแล้วเล่นพื้นทันนะ โอ้โหจริงผมมันตั้งเฟ่นะ แล้วเปลืองมันตั้งเฟ่นี่จะไม่นี่ทำใจทำอะไร รถเล่นเปลืองมัน รถใต้หน้าเปลืองมันเรือบินบินเปลืองมันเรือลากวนเปลืองมันเรือนั่นกันนะว่ามาจอด มาจอดอยู่ริมกว้างแล้วยังเปลืองมันเลย แล้วเปลืองมันเปลือเรือจอดมันตอดสมอละ กันไม่กันไม่ไม่ใจมันแล้วไอ้ไรตอดสมอ กันตอดต้องใจมันเลยอ๋อคนเรื่องกัน อ๋อแล้วไม่ใจมันแล้วมันตอดสมอกันได้ยัง แข้งเปียเรื่องบ้านั่นของมันอ๋ออย่าไปเตี้ยงมัน ไอ้เรื่องนี้กูยอมรับแต่ผมไม่ใจมันก็ยังต้มมาม่าเลยไปนั่งกินหน้าจอกก็ใหญ่โต ช่วยช่วยนั่งกินหน้าจอกมันเป็นซองอ้อกันเลย มันเป็นสองตัวกันเลยกินหน้าจอก มันที่ว่าบักซื้อมาก็ดื้อ กูเครียดจริง กูนึกว่ามันโรแมนติกกินหนังกินหน้าจอกโรแมนติกเรือมึงอะไรโรแมนติกแต่ปีไม่กูเห็นสองคนเมียดับไฟตามเทียนกินข้าวน้อยหน้าบ้าน โรแมนติกแกว่าออกงอกแล้วโรแมนติกแม่มึงเลย แล้วจอยอ่ะกูตกตัดหม้อร่องเดือนแล้ว โรแมนติก จะเจ๊จ้ากว่าบ้านจริงเอ้ย นี่กูก็ลำบากที่บ้านเจ๊จ้าเลย เออไอ้โตที่อยู่จ้องรอยอยู่ให้ต่อเลยอ๋อตวงเลยละแกมึง ตวงเลยละเว้ย แล้วเบี้ยกูกูไม่ตวงเลยได้ต่อเลย แล้วกูตามแล้วที่แต่มึงตวงกันมึงเคยได้บ้างไหม ไม่อันนี้เออดูไม่ได้เลยตวงใส่นักหน้า ตวงอีไตนี่ปันนี้ว่าต้องกูขอยืมสองร้อยปอตีนะ นะกูให้กาติดไอ้แก้วจะสักที เจ็ดปอมยืมเบียร์สองร้อยสี่ปีตวงแก่สี่บนไป เกินไปกันกว่าว่าให้กูยืมสองร้อยต้อง กูร้อยหนึ่งนี่ก็เอามาก่อนเอา นาตรงนั้นก็ได้ร้อยตานนี่เออแล้วส่วนนู้นมึงได้ให้ตัวใดอ่ะ ห้อง เราช่วยเราอ่ะนั่นตามึงกลางกูจะรอยเลย เรากลางปลื้อลาวกูให้ไปร้อยแล้วเอาแล้วกูยืมสองร้อยมึงได้ให้ร้อยแต่กับมึงกลางกูร้อยเลย ผมบ้าครั้นผมไปแกมเอาไป ได้ลุดลุดกันไปจ้ะ ให้ร้อยนู้นร้อยนู้นเอาเดียต้องเนี่ยนะ ทีนี้ลุดกันนะโรพี่อะไรกันแล้ว ของเราประเทศแก็บการบ้าคือของไปกูครันกล้องกู ถึงไอ้แก้วกับกูเดียน เหมือนเดิมเหมือนเดิมซื้อกูให้ไปร้อยแล้วเดียว กูให้ต้องไอ้แล้วโอ้อันกูให้กาติดจำใจมึงให้ก็ยี่เลย มึงเลือดร้อยนึงอันแล้วเลือดร้อยปลื้อแล้วกูให้แล้วร้อยกูให้ต้องเอาไว้แล้วไอ้นั่นบอกกูให้แล้ววะ วันนี้กูอยู่เจอเจอลุดได้ร้อยกันแล้ว ปีอยู่ปนนี้ปีนี้กี่จ้อยไต
กลางวันแรกเรื่องกินพอกลางคืนนอนเบอร์ ท่านขึ้นว่าก็ควันว่าปัดก๋วยเตี๋ยวชีกปลาจุบกูผ่อนเสง ขึ้นว่าชื่อแรงว่านอนนอนยกขึ้นตึงชีกวานกูแก่ตาย ซอยซาในควันกูควันว่ากินเรียน กูแยมเป็นว่ายุ่มเรื่องแล้วนี่เรียนยกขึ้นแหลนบน แหลนใส่เรียนไม่แหลนตาแบตึงขี้แล้ว แบมึงได้กว่าป้าตาแบกูโดนหลัก โดนหลักแต่แรงไอ้แตงไอ้แตงกูควันว่าเอาดวงแต่แต่ ไม่เคยเห็นแตงเคย กูนี่มึงไม่เคยเห็นแต่ใครฮะ มึงจำได้ไหมตัว รายการปีใหม่แต่กลางบ้านกูแต่บ้านสูบยาแล้วเป้าพุงคูน กว่าน้องดูยากี่ปีแล้ว จิบเลิกปีแล้ววะกว่าหยุดได้แล้วมึงกันดูแล้วเป้าพุงเผือน ห่อไม่แก้วกันวะพุงใกล้ใกล้ผ้ากัน กูลากก็มาน้องงานเสร็จแล้วกูปัก จึกจึกจึกจากท่านแตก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  แต่ตำรวจนะว่าได้ ว่าเพื่อมานี่มันแตง หัวแก้วไปกันแล้วนะคืนนั้นเออ เหียกแล้ว หัวแก้วในนามัดมาเออ แต่งมาว่าแล้วไม่เคยแต่งเคย ได้จูแต่งไอ้จริงกันจักทีเลย ห้ามโรแปรโรนากันจักทีไม่ต้องอากาศกันอยู่ จริงเหรอ วันนี้วันอะไรวันนี้วันเสาร์ โอ้วันเสาร์ เบาโจก ชะโลกไม่ดี หากออกฤทธิ์ทำลายชีวิตความตกเนครับตึงตัวแต่งไม่ได้พี่ไร ถ้าวันอาทิตย์ปิดโจกแต่งได้อยู่ ใช่จะโลกไม่ดี หากออกฤทธิ์ทำลายชีวิตความตกเนครับตึงตัว โอ้ แต่วันจันทร์สั้นโจก ใช่จะโลกไม่ดี หากออกฤทธิ์ทำลายชีวิตความตกเนครับตึงตัวเพราะเรา ถ้าวันการพลันโจก ใช่จะโลกไม่ดี หากออกฤทธิ์ทำลายชีวิตก็ตั้งปีใจบักแดง แต่ของกูนี่นะ ของกูเบิกได้ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เลย ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ วันเสาร์อาทิตย์เปิดจีบเซ่ชั่วโมง ปี้กันแล้วกูแต่งได้ตายเกลียดคือนั้นนะใช่ กูไหวต้องได้ก็ที่ป้ายิ่งไปนอนได้ยิ่งไหนไปนอนริมคลอง เสียงนอนคุยอยู่ตูตีตูตี อย่าค่ะพี่ทองไม่เอาอย่าค่ะปิดสวิตช์ไฟก่อนพี่ทองอย่าอย่าค่ะเดี๋ยวใครมาเห็นมันน่าเกลียดอย่าค่ะกูกันกันว่าเขาล็อกแม็ด กันแล้วอย่ายังเคย นอนยิบลูกเคยแววแรงคนเดียว ความสุขไว้ ปิดสวิตช์ไฟอ่ะจะผมตามเกี้ยงป๋อง ความสุข ความสุขความสุขเข้าใจหรือเปล่า <laughs> ปิดสวิตช์ไฟเกี้ยงป๋องใจยังมั่นแล้วแกงกอกจ้องพอแล้วนะ เกี้ยงป๋องมาแกงกอกจ้อง อย่าว่าปนันจีบครูเหรอ ท่านครูแกโรงเรียนกลางบ้านเราแค่รถลืมขึ้นสแตน ไอ้ต้องเอาซะยืมรถเด็กยิกไปคุณครูกับคุณครูลืมขึ้นสแตน ครูว่าเพื่อครูว่าขอบคุณค่ะติวสามาบอก ต้องว่าเพื่อ ต้องว่าไม่เป็นไร เลี้ยวครับประดังพึ่ง ใช่ว่าก็กูกระจายขึ้นที่กัน จีบกลูอย่ามันไล่มันแป้นตีโหลกอยู่ ไล่นี้ไม่ใช่ไล่เปล่าไว้ ใช่ขั้นกันไว้เอา ได้ได้ตายหกชิงกับกูกว่าว่า เดี๋ยวจะตายแล้วดูก้าวตายมานบได้ได้ติดร่างกัน มาเพื่อคิดก้าวตายอีกนึงบอดอะไร อุบาท แต่จีบกู้โยมกังกอก กังกอกในคำว่าแกเลือกวินไม่มีทาง ไม่แน่นะเว้ยเวลาติดไปกำลังมังคุดมาถึงญี่ปุ่นเหมือนกันแหละ อย่าเดือดตาย อย่างมึงอะมึงเกลียดไรขายโตมึงไม่จบ ใช่มึงรู้จักนุ่นบวชไหมกับนุ่นบวชนุ่นตำบวชเจอ ไอ้โต้ชวนกูไปกินนุ่นบวชบ้านเขา มาว่าไปกินนุ่นบวชบ้านเราพอกูไปตึงปีได้กันแล้วใช่นุ่นน้อวอนพระอยู่บนปลายมัน เห็นว่านุ่นบวช ไหนเห็นเวลาคนน้อวอนอย่าคนบวช พอกันนั้นน้อยอันต้องอยากไปล่วงนุ่นนะ เปรต ที่กูไปบ้านมัน จังกูว่ามันนั่นเลี้ยงกบหวายไปกินแกงกบพอกูไปถึงแห่สู้มาเร็วเกินหวาน กบกูไม่ใช่ที่ แกงกบมันหวานขอน แกงไอ้ร้อยหลกเกียด หลกเกียดรู้แล้ว ที่กูไปบ้านมึงว่ามึงแกงกันแบตให้กูกิน ใช่มึงไปแจ้แรง ทำจริงนอไม้ถึงมันแก่เนี่ย มันเป็นไม้ไปอย่างง ให้รบกันอีตายรบกันโกเป็นกูเครียด จริงแต่กูเครียดหนึ่ง มันจบกินแล้วย่าจกใหญ่เรื่อยพวกเปรตนี่นี่เออ พอมันไปเล่ว่าจนพอใครพอไอ้โต